โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับผม Deck Profile ฮะก็ หายไปหลายวันนะฮะก็ได้ทำ เดี๋ยวจะชดเชยออกมาที่ถี่ให้นะฮะเดี๋ยวจะทยอยอัดแบบอัดแล้วก็ลงเรื่อยๆนะ ก็คือ deck วันนี้ที่ผมจะมาทำเนี่ย เป็น deck แบบว่าที่ผมใช้มานานมากแหละแล้วก็แบบว่า ผมชอบอะ ก็คือเล่นมานานมากตรงจนแบบว่า อยู่กับมันนานๆเข้าก็ทำหรูไปเลยแสบตา เนี่ย เดี๋ยว deck มันจะมีอะไรบ้างมาดูเลยฮะ เป็นสายของเกโดล่านะวันนี้ก็ เพิ่งไปเล่นมาเลยใน Discord เกรด3ใบแรกครับผมนี่เลยฮะ Evil Governor Darkface Gredora ครับผม เกรด3ใบดีใบเดิมครับก็คือ ต้องใส่4ใบเท่านั้นนะขาดไม่ได้นะ skill ผม Active ช่อง Vanguard once per turn นะ counter blast 1เลือก rear guard ของคู่แข่ง ไม่เกิน2ใบฮะแปะเคเดิลฮะก็เอาง่ายๆเลย เลือก rear guard คู่แข่ง2ใบฮะแปะเคเดิล ไม่เกินนะแปะใบเดียวก็ได้ฮะ แล้วก็ skill ครับผม auto ช่อง Vanguard เมื่อ unit โจมตีครับผม call ฮะ retire rear guard 1ใบครับค้นหาเกรด3 1ใบจากกองครับ call ลงช่อง rear guard และสับกองถ้าทำการ call ผม ตัวมันเองอะตัว Vanguard อะบวก10,000แล้วก็ไอตัวที่ call มาบวก10,000ฮะ ง่ายๆเลยก็เอามาทำเพิ่มอะมันมี wave นะ ต่อมาครับผมนี่เลยใบนี้ อสูรกายหอกทำลายล้างครับผมโอเวอร์สปีด ก็ใบนี้ส่วนใหญ่ผมเห็นเขาใส่กัน2นะแต่ผมใส่3เลยเพราะว่า คือเผื่อตก dam เผื่อตก drop เผื่อวน high class มอสวนไม่ทันอะไรเงี้ย นั่นแหละผมก็แบบว่า ผมจะโม่หนักอะผมเวลาผมเล่นผมชอบโม่หนักๆมากแบบว่าถ้ามีบนมือนี่คือผมก็แบบ เรียกเลยแล้วก็กดตัวนี้ก่อน พอ van ตีปุ๊บ retire เจกจากกองมากดต่อครับก็คือถ่ายกองเขา4ใบอะเฉพาะตัวมันเองนะ <laughs> นั่นแหละก็เอาแบบว่า โม่หนักเลยผมแบบชอบสไตล์นี้ผมชอบแบบโม่หนัก ก็พอผม auto skill ช่องง่ายๆครับ auto ครับผม van rear เมื่อลงสนามครับ counter blast 1คู่แข่งครับส่งการ์ดบนกอง2ใบลง drop zone ฮะ จากนั้นถ้ามีเกรด1หรือสูงกว่าถูกส่งลงไปนะฮะ เวลามันตีขอการ์ด2ใบเนี่ย skill มันง่ายมากเลยแค่ counter blast เดียวอะ นั่นแหละมันคือมันดีจริงนะ ต่อมาเลยฮะ เกรด3ใบถัดมา ติดไว้เลยนี่ฮะ อสูรปืนม้านี่แท้จริงครับผมกันนิ่งคอริโอก็คือ ไอตัวเก่าแล้วแต่ว่า skill มันยังดีอยู่ ก็ผมติดไว้2ใบนะก็คือ ถามว่าใส่เยอะกว่านี้ดีไหมผมว่ามันไม่ดีนะ เหมือนแบบมันรกที่เกินไปอะและแบบว่าด้วยความที่ว่า van เราอะ เราไม่ควรเล่นเป็นตัวนี้บ่อย เราควรเล่นเป็นตัวนี้อยู่แล้ว ซึ่งเราควรยืนเป็นตัวนี้เป็นหลักเลย ตัวนี้ก็เอาแบบว่ามาคืนมือหรือว่าเอามาโม่กองเขาตอนท้ายๆเกมก็ได้ฮะแล้วแต่ใช้เนาะแล้วหรือว่าแบบตอนบุก dam แบบ ฝั่งตรงข้าม dam ไหลเราก็แบบดันไปเลย เอาให้มือแตกไปเลยทีนี้ก็แบบว่า มันก็จะดูน่ากลัวทุกทิศทุกด้านนะตรงที่แบบว่า ทั้งป่วนบอร์ดทั้งกัก dam ทั้งโม่กอง นั่นแหละมันก็ พยายามแบบป่วนๆฝั่งตรงข้ามนะฮะด้วยความที่ว่า deck มันอะเมกาโคโลนี่อะมันป่วนอยู่แล้วเราก็เลยแบบว่า เล่นกับจิตใจเขาไปเลยนะแบบว่าทำให้เขาคิดแบบว่าเฮ้ยมันจะมารูปแบบไหนมันจะเล่นแบบไหนวะมันจะกัก dam มันจะโม่กองหรือมันจะตีเราให้ตายอย่างเงี้ย ให้ฝั่งตรงข้ามเขาคิดเอาเราก็ทำหน้าที่แบบว่า ปั่นประสาทเขาพอฮะ มาเข้า skill เลยฮะ auto ครับผมช่อง van เมื่อลงสนามครับผมบวก5,000บวก1ได้ ง่ายๆเลยแค่นี้ จากนั้นคู่แข่งครับส่งการ์ดบนกอง1ใบลง drop zone ถ้าเป็นเกรด3ฮะ หรือสูงกว่านะ บวกเพิ่มอีก10,000บวกได้อีก1เท่ากับว่าถ้ามันโม่ถ้ามันลงมาใช่ไหม ลงมาปั๊บ คู่แข่งส่งกองมาเกรด3ลงไป ตัวมันจะบวกทันทีเลย มันจะบวกจากเดิมอยู่แล้ว5,000 1ได้ใช่ไหมมันจะบวกเพิ่มอีก10,000กับอีก1ได้เท่ากับว่ามันจะตี27,000 4ได้ ซึ่ง เวลาผมเล่นน่ะไม่รู้ว่าดวงหรือว่าอะไรนะ คู่แข่งโม่โดนเกรด3บ่อยมากเวลาผมเล่นไปในเวลาผมลงในตัวนี้มา แต่ว่าถามว่ามันดีกับเราไหมมันก็ไม่ได้ดีกับเราเสมอไปนะเพราะว่า เดี๋ยวก็รู้ๆอยู่แล้วเมกามันต้องใส่ตัวเกรด1 High Class Moss ใช่ไหมก็คือ turn หนึ่งอ่ะมันวนได้ใบเดียวแต่ว่าไอเนี่ย มันไถกองตัวเองนะมันไถเยอะ ไม่ดีฮะเดี๋ยวจะหมดกองตายเองซะก่อนก็เวลาจะใช้ก็ ยังไงดีอะ ใช้ได้ใช้เลยดีกว่า ก็ต้นเกมรีบใช้เลย มันยังไม่รีบอะไรมากเดี๋ยว late game เราค่อยแบบว่าไป control board เขาด้วยเกรดดอลลาร์เอาก็ได้แล้วแต่คนเล่นนะแต่เวลาผมเล่นนะผมจะเล่นประมาณนี้ ครับผม active ช่องแวนการ์ดครับผมต่อมา once per turn soul blast การ์ดเกรด3ครับผมคู่แข่งส่งการ์ดมากองหนึ่งบน drop zone ฮะ แล้วก็ใน turn นั้นฮะก็คือเกรดที่ส่งลงไปอ่ะจะเอามาป้องกันไม่ได้เลยทั้ง turn ไม่ใช่แค่ตอน van ตีนะไม่ใช่แค่ตอนตัวมันตีก็คือทั้ง turn เลย ไม่ว่าจะเอาตัวไหนตีก็ตาม ซึ่งบางทีมันเล่นกับไอ้ วอลสปีดมันก็ดี ตก trigger มาก็โยนให้นี่เลยไอ้นี่สมมติ soul blast เกรด3 soul blast เกรด3ไป โมกองมาเป็นเกรด0ไอดีตีของการ2ก็คือเกรด0มันกันไม่ได้อยู่แล้วอะ มันขอเยอะมาก มันก็จะเปลืองนะฝั่งตรงข้าม แล้วเขาก็จะปล่อยทิ้งไปเลย damage ต่อมาครับผมใส่ไป1ใบเลยฮะ อสูรกายขนาบโจมตีครับผม Intrusister ฮะใส่ไป1ใบ ก็ตัวนี้มาแล้วผมเล่นอะผมไม่ค่อยใช้นะจริงๆ ก็ จะโม่กองจะแปะเคเดิล ไม่ต้องใส่เลยก็ได้ฮะแต่ผมใส่มาเพราะว่าบางทีมันจำเป็น เหมือนเดิมฮะเล่นกับตัวเดิม วาสปีด เอามาลุกตีกับการ์ด2อีกรอบหนึ่ง แล้วก็มันนั่นแหละ จนจบ turn เลยของโอวาสปีดอะ ไอ้นี่มันก็ลุกโอวาสปีดมาตีอีกรอบโอวาสปีดมันก็เทคมันไม่ได้หายนะที่มันเกิดที่มันตีของการ์ด2อะไรแบบ นั่นแหละ ก็ skill ผมจาก drop zone เมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard ของเราครับที่เป็นเกรด3หรือสูงกว่าโจมตีครับผมถ้าใน turn นี้ มีการ์ดใบใหม่เข้า damage zone คู่แข่งครับ ตอนไหนก็ได้นะ counter blast 1 call ใบนี้ลงช่อง rear guard ครับผมแล้วก็มันจะเกิดด้วยตาม text ล่างครับ auto ผมช่อง rear guard เมื่อลงสนาม soul blast 1เลือก rear guard ของคุณ1ใบครับ stand unit นั้นครับ และ unit นี้บวก10,000ฮะก็ เข้าใจง่ายฮะ stand rear guard 1ใบ แล้ว unit นี้บวก10,000ก็บวกแค่ตัวมันเองนะฮะไม่ได้บวกไอตัวที่ stand ด้วย เจอบ่อยมากเลยฮะเวลาใช้กันนะ ต่อมาผมนี่เลย อสูรกายผู้ข่มขู่กับ Dark Face นี่เลย ลูกน้องเกโดล่าฮะ auto van rear ผมเมื่อลงสนามครับทิ้งมือหนึ่งใบฮะเลือก rear guard ทุกแข่งหนึ่งใบที่ไม่มีเคเดิลนะแปะเคเดิล ง่ายๆเลยฮะแค่นี้เลย skill บนง่ายๆอันนี้แต่เทคนี้ก็มันจะยาวตรงที่ว่าอันนี้ผมไม่ต้องอ่านให้ฟังนะเพราะว่า มันเป็นการอธิบายของเคเดิล อะไร ต่อมาผม auto ช่อง van rear ครับ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ผม counter blast 1เลือก rear guard แข่งหนึ่งใบที่มีเคเดิล marker ครับ retire unit นั้นแล้วตัวมันเองอ่ะบวก5,000ตามจำนวนเกรด ที่ถูก retire ไป ตาม1เกรดฮะ ก็ ถ้า retire เกรด2อ่ะก็บวก10,000 retire เกรด1บวก5,000 retire เกรด3ก็บวกไป15,000แค่นี้เลยง่ายๆครับแต่ว่า skill ล่างเนี่ยผมบอกเลยว่าตัดทิ้งไปได้เลยเพราะว่าเล่นจริงๆไม่ได้ใช้แน่นอนเปลือง counter blast เรา control board เขาดีกว่าแบบว่าให้มันแช่ไว้ให้มันคาเคเดิลไว้แบบว่า ไม่ต้องไปเคลียร์ให้เขาครับให้เขาเคลียร์บอร์ดของเขาเองให้เขาแบบเสียมือของเขาเอง เราก็ได้มือของเราคืนด้วย ผมว่ามันแช่เคเดิลไว้มันจะดีกว่าแบบไป retire ปลดไปปลดให้เขาทิ้งนะ ต่อมาครับผม ใส่ไปหนึ่งใบเหมือนเดิมฮะ ใบนี้ก็ขาดไม่ได้นะจริงๆอสูรกายพิษร้ายแรงครับผมเฮลดีไมท์ใส่ไปหนึ่งใบฮะ ตรงนี้ก็ตั้งแต่บล็อกแรกเลย VB01 ฮะ auto ผมช่อง rear guard เมื่อลงสนาม เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบครับผม rest unit นั้นและ stand rear guard ของเราหนึ่งใบ แล้วก็จับเขา rest แล้วก็ stand rear guard ของเราหนึ่งใบก็คือ ฟรีเลยแบบคือ มันจะดูไม่มีอะไรก็จริงนะแต่มันฟรี ต่อมาผม continue ช่อง rear guard ครับผม rear guard แถวหลังทั้งหมดของคู่แข่งที่อยู่แถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ครับผม จะไม่ stand ใน stand phase นั่นแหละ ก็ ง่ายๆอ่ะมันไม่มีอะไรอธิบายเยอะนะตัวนี้ก็นั่นแหละ skill มันก็ คือมันง่ายเลยอ่ะ ยิ่งถ้าเป็นพวก deck ที่แบบว่าพึ่งแถวหลังนะอย่างเช่นพวก ยังไงอะ Sanctuary อ่ะไอ Royal Paladin อ่ะสาย Sanctuary Guard นะที่มันต้องใช้เกรด1 rest อะนะ ก็ ด้วยความที่ว่าไอตัวเนี้ยมันไม่ให้ stand อ่ะ เขาอาจจะต้อง call เพิ่มเกรด1ลงมา แล้วก็เสียมือไปด้วยเสียมือแล้วก็เสีย rear ตัวเก่าไปด้วยทั้งที่ว่าเสียมือโดยใช้เหตุอะครับ ต่อมาเลยฮะ นี่ อสูรกายแห่งความสามารถนะผม Stamping Red auto ผมช่อง van rear ครับผม เมื่อลงสนามครับ counter blast 1เลือก rear คู่แข่ง1ใบครับ ที่ไม่มีเคเดิลแปะเคเดิลครับผม แต่ ถ้าเลือกแปะไม่ได้ครับจั่วการ์ด1ใบ ก็คือตัวเนี้ย ยังไงมันก็ได้ครับ ถึงเรา control คู่แข่งถึงเราแปะคู่แข่งไม่ได้เราก็ได้จั่ว ซึ่ง มีแต่คุ้มกับคุ้มครับผม continue ช่อง van rear ครับผม skill ต่อมานะฮะใน turn นะถ้าคู่แข่งมีเคเดิล marker อยู่ครับ ตัวเองบวก 6,000 ก็ ง่ายๆเลยครับ บวก 6,000 ได้แปะเคเดิลแถมตัวเองบวกพลังเพิ่มอีก ก็คือคุ้มฮะ ได้ทั้งบนได้ทั้งล่างเลยฮะ ต่อมาผมนี่เลย Machining Mantis ครับ skill ง่ายๆผม auto van rear เมื่อลงสนามครับ counter blast 1เปิดหกใบบนกองครับ เอาเกรด3ขึ้นมือ จากนั้นตัวมันเองบวก 6,000 ก็ ตัวดีครับ อยู่กับเรามานานแล้วตั้งแต่บล็อก01อะ บล็อกเดียวกับไอตัวเฮลดิไมนะ นั่นแหละ ใส่ไว้3ใบครับ ก็ถ้าใส่4ถามว่าใส่4ได้ไหมใส่ได้ครับ แต่ว่า มัน เปลืองที่นะ แล้วก็เกรด3มันเยอะ เราหาเกรด3ได้อยู่แล้ว ต่อมาครับใส่ไป2ใบเลย นี่ฮะ อสูรกายผู้ช่วงจริงครับ Sticky Bolas นั่นแหละใส่ไป2ใบนะ ตรงที่ว่ามันนำคืนมือได้จาก skill ล่างมันนะครับ ก็คือเดี๋ยวอ่าน skill บนก่อน skill บนผม auto van rear เมื่อลงสนาม counter blast 1เปิด6แสดงไม่เกิน2ใบที่มีคำว่า Dark Face ครับผม ก็ ไอ อสูรกายผู้ข่มขู่ Dark Face นะฮะ แล้วก็ Darkface Gredora นั่นแหละ ถ้าเจอ2ใบก็ขึ้นมือ2ใบได้เลย แค่นั้นฟรีๆ แต่ว่าเวลาผมเล่นก็ Dark Face แล้วใส่ใบเดียว <laughs> มันเจอยากอยู่แล้ว <laughs> แต่ว่าถ้าจะหาเกรด3จริงๆก็ ไอตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะฮะ จากนั้นนำขึ้นมือแล้วสับกองฮะ ก็ไม่ต้องทิ้งมือฮะ skill ล่างผม นี่เลย skill ที่ผมบอกว่าคืนมือ auto ผมช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีครับผม soul blast 1บวก 6,000 ตามจำนวนเคเดิล ทุกๆ1ใบครับ แต่ถ้าพลังมันเป็น 20,000 หรือมากกว่าครับจั่วการ์ด1ใบ ก็เกโดล่าแปะ2ใบฮะ คู่แข่งมี marker 2ใบเท่าไอตัวนี้มันบอกว่ามันบวก 6,000 ตามจำนวนเคเดิลทุกๆ1ใบเนาะมี2ใบ 12 บวกตัวมันเองอีก9 21 ก็คือ 21,000 อ่ะ คือมันได้จั่วอยู่แล้ว ก็เหมือนแบบเหมือน soul จั่วเลยอะง่ายๆ ต่อมาที่ผมใส่ไป2ใบนะ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าตัวนี้ผมเอาไปเล่นกับตัวอะไร เดี๋ยวรอดูทีหลัง Machining ครับผม Armor Beetle ก็ตัว My Turn ที่เข้ามาเซตของไอ้ b e l l y Beaster แล้วก็ไอ้ Master Beetle นะฮะ skill แรกผม active ช่อง rear guard ครับผม once per turn cost ครับ rest rear guard ใบอื่นของคุณ1ใบครับที่ไม่ใช่ตัวเองนะห้าม rest ตัวเอง จากนั้นเลือก rear guard แข่ง1ใบครับ rest unit นั้นและ unit นั้นจะ stand ไม่ได้ stand phase ถัดไปครับ จากนั้น unit นี้บวก6,000บวกพลังโจมตี6,000แค่นั้นเลย ก็ ถามว่าเล่นกับสายเกโดล่าเนี่ยมันค่อนข้างขัดไหมมันก็ค่อนข้างขัดนะตรงที่ว่า เราไม่ค่อยเล่นกับการ rest อยู่แล้วเราเล่นกับการแบบว่าการโม่การแบบว่าแปะเคเดิลอะไรเงี้ย เราจะเล่นแบบนั้นมากกว่า การ rest ตัวเองนี่แล้วก็ rest คู่แข่งด้วยนะ rest ตัวเองนี่เป็นแบบว่า บางทีเราก็ต้องคิดดีๆอ่ะจะ rest ตัวไหนดี ต่อมาครับผม skill ครับ continue ช่อง rear guard ครับผมถ้า unit นี้อยู่ในสภาพ rest rear guard ทั้งหมดของคู่แข่งที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ครับสูญเสีย intercept และ boost และไม่สามารถได้รับความสามารถนั้นได้ฮะ ผมบอกเลยว่าตัวนี้นี่ถ้าเจอกับเอาไม้เนี่ยคือเอาไม้ร้อง คือแบบว่า ก็คือมันแก้ทางเอาไม้โดยเฉพาะเลยนะผมว่าตัวเนี้ย ต่อมาผม เกียร์หนึ่งเนี่ยผม ขอไม่พูด skill มากแล้วกัน ไฮคามอนครับผม skill แรกในกองใน soul นับเป็นเกรด3ครับผม skill 2ครับ rest ตัวเองเก็บ normal unit 1ใบจาก drop zone เข้าใต้กองครับจากนั้น counter charge 1แล้วก็เลือก rear guard แข่ง1ใบครับ intercept ไม่ได้จนจบ turn ตัวที่เราเลือกนะแค่นั้น ต่อมา Brilliant Blister ผมใส่ไป3ใบ แถวหลังครับผมเมื่อจบ turn ถ้าคู่แข่งไม่มี unit ที่ stand อยู่ครับ นำกลับขึ้นมือได้จากนั้นถ้านำกลับขึ้นมือและบนมือมี6ใบต่ำกว่า soul blast 1จั่ว1แค่นั้นเลยง่ายๆ auto ครับผมเมื่อเข้า guardian ครับถ้า vanguard คู่แข่งนอนอยู่ soul blast 1เลือก rear guard คู่แข่ง1ใบ rest unit นั้นและ unit นั้น stand ไม่ได้จนจบ turn skill โคตรดี แต่ มันไอตัวภาคเก่านะ ของภาคไอภาค G ป่ะนั่นแหละ ห้าม stand van ตัวนั้นก็ป่วนจัดต่อมาผมอสุรกายแฮไหม อะไรอะสปาซีเซอร์อะไรอะสปาซีเซอร์ชื่อแปลกๆ ก็นั่นแหละครับเป็นพิทักษ์เกตหนึ่งนะนี่ พิทักษ์เกตหนึ่ง พิทักษ์ใส่ได้ไม่เกิน4ใบในกองนะฮะก็อันนี้มาแล้ว1ใบ spoil ไปแล้ว guardian ผมเมื่อลงสนามทิ้งมือ1ใบ unit 1ใบไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้นะ skill พิทักษ์ฮะ skill ล่างผมช่อง van เมื่อลงสนามจั่ว1แล้วก็ทิ้งมือ1ใบฮะ ก็มาเปลี่ยนมือได้ อย่าใส่ตัวเก่านะครับอย่าใส่ไอตัวผีเสื้อตัวเก่านะตัวเก่ามันไม่มี skill นี้มันไม่มี skill ช่อง van บางทีตัวนี้มันได้ใช้จริงๆนะฮะตรงที่ว่ามันหาเกรดหนึ่งเกรดหนึ่งมันไม่ขึ้นมือจริงๆฮะ ต่อมาครับผมตะขาบนี่เลย บอกตะขาบมันไม่บอก skill นะฮะมันเข้ามานานมากแล้ว ตะขาบผมเอามาเล่นกับ Armor Beetle นะผม ก็คือตะขาบมันบอกว่า ถ้ามันนอนอยู่ แถวแนวตั้งเดียวกับอยู่ unit เนี้ยของคู่แข่งอะ ไม่สามารถ stand ได้ ก็คือไม่สามารถ stand ได้เลยฮะก็คือแบบมันล็อกไปเลยมันแบบมันบล็อกไปเลยอะเว้นแต่ว่าคู่แข่งอะต้องแบบต้อง call มือมาใหม่ อ่ะอยู่เลนเดียวกันอะ call ตะขาบมาก่อนนะฮะแล้วก็ไอ้นี่ skill ไอ้นี่ปุ๊บเลตะขาบ ตะขาบอยู่แถวหลัง นี่ไม่ได้แล้วจากนั้นไอ้ตัวนี้เลือกแถวอื่นเลย ให้ stand ไม่ได้ stand phase ก็คือแถวเนี้ยมันหายไปแล้วแล้วมันไปแบบไปปิดแถวนี้อีกอะก็คือคู่แข่งแบบ จะต้องคิดแล้วแบบว่าเฮ้ยจะทำยังไงดีว่ามันจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงดี นั่นแหละ ดีมัน combo นี้ผมใช้ได้จริงๆนะผมใช้มาแล้ว นี่ครับต่อมาครับผม Area Stealer ครับผม skill Active ช่อง rear guard once per turn ฮะ ถ้า มี marker อยู่บนสนามผู้เล่นตามครับ soul blast เกรด3ครับเราได้1 gift protect ต่อมาครับผม บอลนี่เจิร์ก ตัวเก่าแล้ว ก็ช่อง rear เมื่อลงสนาม soul blast 1ตัวเองบวก6,000นะแล้วก็คู่แข่งส่งการ์ดมังกร1ใบบน drop zone ฮะถ้าเป็นเกรด1สูงกว่า soul charge turn ก็คือเอาไมโม่กองเพิ่มมีจังหวะได้ใช้จริงๆฮะเอาแค่มอสไปบนเอา high cut มอสไปบนก็ได้แล้วก็เอากลับมาเล่นอีกไม่จำเป็นต้องใส่เพิ่มฮะเปลืองที่ ต่อมาผม auto ช่อง rear guard แถวหลังครับเอ้ย skill ล่างไม่ใช่แถวหลังนะ แต่มันต้องใช้แถวหลังอยู่แล้ว เมื่อ unit นี้ boost ให้ unit ในการโจมตี vanguard เกรด3หรือสูงกว่าครับ cost ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบครับผมจากนั้นคู่แข่งเลือกการ์ดบนมือตัวเอง1ใบครับทิ้งการ์ดใบนั้น ใบนี้เวลาจะใช้คิดดีๆนะฮะถ้าคู่แข่งอ่ะยิ่งเป็น deck ที่แบบว่า วนของได้เล่นกับ drop zone ได้อะไรเงี้ย คิดดีๆนะอย่าให้เขาทิ้งของเล่นไปนะฮะ ยิ่งถ้าเป็นแกนบูเนี่ยต้องคิดนะฮะแกนบูเขาโม่กองก็จริงและเราไปโม่กองเขาอีกอะ ถ้าเราโม่เขาไม่หมดอะเขาสวนเราเราตายนะแต่ว่า ถ้าเราค่อยๆเล่นค่อยๆใช้แผนการมันก็ จะมีประโยชน์ นะ normal unit หมดเพียงเท่านี้ครับผมต่อมาครับผมรีบปิดเลยแล้วกันตัวเริ่มครับ นี่ครับตัวเริ่มบาเล็กทัส critical ครับผม4หรูเลยนะ ต่อมาผม critical อีก3ใบครับคี7นะฮะคี7คี7ใบ draw PG 3ใบครับผม เพราะว่า มีเจ้าตัวนี้แล้วนะฮะ ไม่ต้องใส่4ใบอย่าเหลี่ยมนะฮะ ต่อมาผมdraw ธรรมดาครับ ต่อ5,000 2ใบ คีธรรมเอ้ยฮิวธรรมดาครับผม2ใบแล้วก็ฮิวเกรด3 2ใบ เหมือนเดิมครับผมตาม concept ที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนแล้วที่ผมถนัด คีอ่ะไอไม่ใช่ดิฮิว ที่ผมถนัดใส่เกรด3 2ใบเกรด0 2ใบนะเพราะว่า ส่วนตัวผมชอบ ฮิวเกรด0มากกว่าแต่ใบนี้มันก็ดีฮะ ก็ เวลาเราโดน ตอนเกรดหนึ่งโดนตีตอนเกรดหนึ่งอะเราปล่อย dam อยู่แล้ว เพราะว่าเกรดสองเราอะ หลักๆเราจะ ride เป็น Stepping Red ไม่ก็ Machining Mantis ฮะก็ใช้ไอ้สองตัวนั้นแหละ แล้วก็ Sticky Bollard อีกเรา ride van เกรดสองเรา ride van ดีทุกตัวนะ และมันต้องใช้ Counter Blast ทุกตัวด้วยก็คือเกรดหนึ่งเราปล่อยอยู่แล้ว แล้วพอเราเกรดหนึ่งเรา ride ไม่เกรดสองปุ๊บเรามี damage เดียวอย่างเงี้ยแล้วเราใช้เกรดสอง Counter Blast ไปแล้ว ซึ่งถ้าเราเอาฮิวเกรดสามไปกักตอน คู่แข่งตีมาแล้วเรามันเกรดสองอะเริ่ม turn มาเราไม่มีเคเดนเราไม่มี Counter Blast ให้ van ซึ่งเราไม่มีให้เกโดล่านะฮะ เราไม่มี Counter Blast ให้เกโดล่าแต่ถ้า มีการนิ่งคอริโอ หรือว่ามีเจ้าตัวนี้ซึ่งไม่ ride อยู่แล้ว ไม่ค่อย ride กันอยู่แล้ว ถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ ก็จะ ไม่จำเป็นต้องใช้เลย ไม่จำเป็นต้อง break damage เลยก็คือปล่อยไปเลยฮะ พอเรามี Counter Blast ปุ๊บ เราก็แปะเคเดนเขาแล้วเราก็กัก dam ทีเนี้ย late game เราแช่เขาได้ยาวๆเลยฮะก็คือผมเพิ่งไปเล่นมาเลยนะก็ มันป่วนจริง ก็คือ คู่แข่งกองหมดก็ค่อนข้างจะหัวเสียครับ นั่นแหละแต่เวลามันเล่นเมกาโคโลนี่เนี่ยก็คือแบบต้องใช้แผนดีๆนะฮะต้องค่อนข้างคิดหนักๆหน่อยเพราะว่า deck มันอะมันไม่ได้ถามว่ามันตีแรงไหม deck มันไม่ได้ตีแรงฮะสำหรับผมนะมันไม่แรงเลย เราต้อง control เขาเอาเราตีเขาไม่แรงแต่เขาตีเราแรงฮะอันนี้สำคัญ ซึ่ง เราต้องรับ นะ เคเดินฮะก็กี่ใบก็ พกไปเลยฮะ ยิ่งถ้าออกไปแข่งอะไรก็พกไปเยอะก็ยิ่งดีฮะ เผื่อเจอ clan Excel อะไรเงี้ย แล้วก็ Quick Shield ฮะ ของสามัญอยู่แล้วขาดไม่ได้ Protect ครับ ผมเอาไว้5ใบพอนะเพราะส่วนใหญ่ใช้ไม่ถึง5ใบอะ โชว์ sleeve หน่อยฮะตรง ก็คือแบบว่า เมกาเลย โอเคครับผมก็ที่ผมมาออกมาโชว์ list วันนี้ก็คือ deck profile ของวันนี้นะฮะของเมกา ก็คือมันเป็น deck main ของผมอยู่แล้วแต่ผมไม่ได้เอาแบบ มาเล่นเลยเพราะว่า <laughs> ด้วยความที่ว่าเดี๋ยวนี้มันเจอแบบ หลายๆ deck เนาะที่มันออกของใหม่มาเรื่อยๆออกของใหม่มาเรื่อยๆซึ่งเมกามันถามว่ามันของมันเต็มหรือยัง ก็คือล่าสุดก็ไอกีราฟา reverse ฮะก็คือของมันก็ไม่ได้เล่นกับสายนี้นะ แต่ถามว่ามันเอามาดัดแปลงได้ไหมมันเอามาดัดแปลงมันก็เอามาใส่ได้แหละ แต่ไม่ใช่ตัวกีราฟานะฮะ ก็มันตอนนี้เดี๋ยวไอตัว promo เกรด2อะที่มัน รับ boost ป่ะนั่นแหละมาน่าจะมาในงานแข่งอยู่แล้วก็ไอตัวนั้นก็ต้องรออนาคต ถามว่ามันดีไหมมันดีฮะก็เป็นสายแช่เหมือนเดิมมาสายแช่เรียไอตัวมดที่มันแบกถุง ถุงปุ๋ยอะ <laughs> เอาง่ายๆอะมดเหมือนมันมดมันเป็นมดแล้วแบกถุงปุ๋ยฮะแล้วก็มีเหมือนมีทองทองอะไรอยู่วะแต่ผมก็จำไม่ค่อยได้ แต่ของญี่ปุ่นออกไปแล้ว ก็ เมกาเนี่ยผมบอกเลยนะว่ามันแล้วแต่คนเล่นจริงๆ แล้วแต่คนจัดจริงๆ แล้วแต่ความเข้ามือของแต่ละคนจริงๆฮะ แล้วยิ่งจะใส่ตัวอะไรเนี่ยยิ่งต้องคิดดีๆฮะ เพราะว่า บางตัวมันใส่แล้วมันแบบ มันขัดผลประโยชน์ของเรามากกว่าที่เราขัดผลประโยชน์ของคู่แข่งนะฮะก็อันนี้ต้องคิดดีๆ บางทีใช้แล้วเสียนะครับ แต่หลักๆเลยนะครับ ที่ผมจัดมาเนี่ยเวลาผมเล่นนะ กัก dam คู่แข่งง่ายมาก แล้วก็ damage ตัวเองเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยฮะ คือผมเล่นนะผมจะปล่อย5 dam เลย แล้วก็วน counter blast ไปเรื่อย counter blast ไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง แล้วก็วน ไอ over speed เข้ากองไปแล้วก็เอาเกโดล่าตีแล้วก็เสกมาแล้วก็โม่กองแค่นี้เรื่อยๆเลยและฝั่งตรงข้ามไม่มี counter blast แต่ถ้าไปเจอ deck ที่มันไม่ใช้ counter blast ฮะแล้วมันตีแรงๆในตัวของมันอันนี้ก็ต้องระวังไว้เลย แต่ มันก็มีข้อเสียหลักๆนะที่ผมเห็นมาที่ผมเล่นมากับตัวนะ อันนี้เฉพาะส่วนตัวผมนะ ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะโดนกันเยอะของเมกาโคโลนีเนี่ย ก็คือมันจะแพ้ deck มี wave ฮะ ก็คือด้วยความที่ว่าของเล่นมันอะเมกามันต้องค่อนข้างมีบนมือเยอะพอสมควร มันต้องมีบนมือเลยล่ะ นั่นแหละ แต่ว่าถ้าไปเจอ deck บุกเนี้ย เผามือเราอะ แบบเรากัก dam เขาเราไอ้นี่เขาแต่ว่า เขาไม่ใช้ counter blast เขา แบบยังไงอะมือเขาเยอะเขาบุกได้แบบเต็มที่ เขาก็โถมอยู่แล้วครับเขาไม่ปล่อย late game หรอกเพราะเมกายิ่ง late game มันยิ่งป่วน ก็ โอเคครับผมวันนี้ก็ ไม่มีอะไรละมีเพียงเท่านี้ ก็เดี๋ยวจะทยอยลงให้เรื่อยๆฮะก็จะไม่หายไปนานๆก็เหมือนเดิมครับผมถ้าชอบก็นำไปจัดตามได้ครับ แต่ก็นำไปจัดตามที่ผมทำได้หรือว่า จัดตามของผู้เล่นคนอื่นได้มาดัดแปลงรวมๆกันได้ครับผมแล้วก็ตามถนัดตามความถนัดตามความเข้ามือของผู้เล่นแต่ละคนนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอไปก่อนครับผมสวัสดีครับ